สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินทุเรียนต่อนะคะอ่ะมาดูตู้เย็นของเราค่ะ นี่คือทุเรียนของเราที่เรากินไม่หมดเมื่อวานนี้นะคะไปอุ้ยอุ้ยลำบากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอขาตั้งกล้องก่อน นี่ค่ะ มาแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องมากินต่อนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนะมันเยอะมากเลย แล้วก็กินข้าวไปเพิ่งเสร็จ แล้วก็อิ่มมาก
แล้วก็ไม่อิ่มมาก
แล้วก็เลยเก็บเอาไว้กินวันนี้ต่อได้ เพราะว่ามันยังแบบ มันยังไม่หง่อมไม่ไอเนี่ย
นี่พี่ครับพี่ครับ
นี่จ้า วันนี้น่าจะแบบว่ากำลังดีนะคะ แต่ก็น่าจะกินไม่หมดอีกเหมือนเดิม เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จไปหนึ่งจานเมื่อกี้นี้เต็มๆเลยนะคะ
หมด
แต่ว่าเราจะมากินพูนี้กัน เฮ้ยยังแข็งอยู่เลย ยังแข็งอยู่ วันนี้กินแค่ กินได้สองวันสามวันเลยเนี่ย สองวัน ประมาณสองวัน อ่ะ เราจะมากินพูนี้กันนะคะ นี่ ใหญ่เท่าหน้าเลย นี่หอม เอ้ย โอ้ย ชื่นใจ
ทุเรียนลดช้าสิ
ทุเรียนค่ะนี่
ทุเรียนรั่วๆจ้า
ทุเรียนยั่วๆจ้า
เออนั่นแหละ
อ่ะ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 ทุเรียนยั่วๆจ้า
ขนมยั่วๆจ้า
เออนี่กรอบๆนี่ เม็ดนิดเดียวนะคะอืมกรอบมาก กรอบแล้วก็หวาน ขอเอาเม็ดออกก่อน อืม ได้ยินเสียงไหมคะ นี่คือเม็ดมัน
ถ่ายคลิปเหรอ
เม็ดนิดเดียว
ถ่ายคลิปลง ติ๊กต็อก เหรอเนี่ย
ใช่
อย่างนี้นี่เองไม่บ่นละ
อือหือ อร่อยมากเลย มันกรอบ มันกรอบแล้วก็แบบหวาน กำลังดี เนื้อไม่เละ อืม ฟินค่ะ นั่งดูข่าวโควิดไปด้วยแล้วกิน กินทุเรียนไปด้วย ฟิน เมื่อไหร่จะหายหมดก็ไม่รู้นะคะโควิด ไปไหนไม่ได้ โควิดมันร้าย เมื่อวาน เล่าให้ฟัง
เสียงดังไปแล้ว
เมื่อวานไปซื้อของใช่ไหมไปที่ตลาด คือก็ไม่ได้อยากจะไปแต่ว่าไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นแล้ว ไม่มีอะไรจะแลกแล้วค่ะ ไม่มีอะไรจะกินแล้วค่ะทุกคนก็เลยต้องออกไปซื้อของมาตุนเอาไว้นะคะ ลำบากมาก เข้าตลาด โอ้โห สเปรย์นี่คือพกไปหนึ่งขวด หมดหนึ่งขวด พอฉีดทุกทาง ฉีดทุกแบบทุกการจับเงิน ทุกการจับถุง เพราะว่าเรากลัว เราก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่ทุกที่ อืม แบบรีบซื้อรีบกลับอะไรเงี้ย
เอาอีกแล้ว
อือหือ
เอาอีกแล้ว
ฟินค่ะ อร่อย
เนี่ยครับเอาอีกแล้ว